สูตรการรดน้ำถั่วต้นยักษ์ใน Grow a Garden ทำยังไงให้ได้ไวที่สุด และทำคนเดียวได้ไหม วันนี้พี่คัตโตะจะมาแนะนำครับ บอกเลยว่าทำคนเดียวได้แน่นอนครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปนี้พี่คัตโตะก็จะมาทำคนเดียวให้ดูนะครับ ก่อนแรกเลยครับ ให้เรามาที่จุดตรงกลางนะครับ ต้นถั่วยักษ์จะเติบโตได้เขาต้องการรดน้ำถึง 900 แต้มนั่นเอง และก็เดินกลับมาหาที่พี่แจ็คครับ พี่แจ็คก็อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็มี leaderboard ให้เรานะครับทุกคน เอาล่ะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมแบบเต็มระบบเนี่ยก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่คัตโตะกันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะรับชมคลิปอื่นๆกันด้วยนะ ถ้าเกิดทุกคนทำเสร็จแล้ว ไปรับชมกันต่อได้เลยครับ มาดูพี่แจ็คก่อนครับ พี่แจ็คจะต้องการพืชและผลไม้ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ตอนนี้พี่แจ็ค looking for flower plant นั่นเองครับ พี่แจ็คต้องการพืชที่เป็นดอกไม้นั่นเองครับ และมีอะไรกันบ้างง่ายๆเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าใน Grow a Garden นั้นมีดอกไม้อะไรกันบ้าง ทุกคนสามารถ search หาได้นะครับ โดยการเปิด Google ขึ้นมาและพิมพ์คำว่า Grow a Garden นะครับ แล้วก็ตามด้วย flower เลยครับ นี่พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะทุกคน Grow a Garden flower plant นั่นเองครับ แล้วก็กดค้นหาได้เลย แล้วก็มองหาคำว่า Grow a Garden Wiki นะครับ แล้วกดเข้าไป หลักๆเลยนะครับ 6 ชนิดนี้ใส่ได้แน่นอนทุกคน Candy Blossom Burning Bud นะครับ แล้วก็ต้นนี้เป็นต้นที่craft เอานะ แล้วก็ Ember Lily แล้วก็ Cherry Blossom Moon Blossom แล้วก็ Sunflower แล้วก็ Honeysuckle นั่นเองนะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ทุกคน นี่เลยครับเล็กๆน้อยๆนะ เป็นต้น Bee Burning Bud นะครับ แล้วก็เป็นต้น Manuka Flower แล้วก็นี่ครับตามนี้เลยฮะ Moon Blossom แล้วก็หลายๆคนว่า โอ้โหพี่มันหายากเลย สิ่งที่หาง่ายสุดก็คงเป็น Daffodil นะครับ แล้วก็เป็น Orange Tulip ซึ่งมาขายในทุกๆ5นาทีนะ แต่ข้อเสียคือเก็บแล้วหายเลยนะครับ แนะนำว่าให้ทุกคนปลูกต้นที่เก็บแล้วไม่หายนะครับ ต้นนี้บอกเลยว่าดีมากนะ Serenity นะครับ ใช้มาได้ 3 อัปเดตเลยนะครับสำหรับ Serenity นะคน คือแบบดีมาก ต้นที่ยังเพียงพอหาได้ก็จะได้เป็น Lilac นะคน นี่ตัวนี้ก็ยังดีอยู่นะ ทุกคนสามารถดูได้ตามนี้เลยนะครับ ดูได้จากจอของพี่คัตโตะเลย หรือว่าจะค้นหาเองก็ได้นะครับ หลังจากที่ทุกคนดูนะครับ แล้วก็มีตรงตามกับในสวน ทุกคนก็สามารถปลูกได้เลยครับ แล้วพี่ก็ได้ปลูกไปประมาณนี้นะครับ เป็นปลูกต้น Serenity แล้วก็เป็น Orange Tulip แล้วก็ Daffodil นะครับ เพราะว่ามันหาง่ายมากครับสำหรับ Orange Tulip แล้วก็ Daffodil นะ แต่ข้อเสียก็คือเก็บแล้วหายอย่างที่บอกนะครับ นี่สามารถซื้อได้เลย 15 ต้น ซื้อได้เรื่อยๆนะครับ หลังจากซื้อแล้วก็ปลูกได้เลยทุกคน Orange Tulip นี่ปลูกง่ายครับ ปลูกง่ายโตไว Orange Tulip ทุกคนบอกเลยว่าทำได้ไม่ยากครับ <laughs> โอ้ยเราซื้อมากี่ดอกไม่รู้นะอุ้ยปลูกยังไม่หมดหรอทุกคนอ๋อเรามีอีกโอ้โหแสดงว่าอยู่ในกระเป๋าเรามีเยอะมากครับสำหรับ Orange Tulip นะ นี่ปลูกเสร็จหมดแล้วนะครับแล้วสูตรที่บอกว่าทำยังไงนะครับนี่เลยแนะนำเป็นสูตรนี้ครับทุกคนสูตรสัตว์เลี้ยงนั่นเอง นั่นก็คือพี่กบนะครับกบฟ้าหรือกบเขียวก็ได้ แล้วก็เป็นพี่สามเขาแดงนั่นเองนะครับหรือว่าเป็นชื่อตามนี้เลยนะครับหรือว่าพี่สามเขาแดงที่เรารู้จักกันนะครับก็คือ2ชนิดนี้จะช่วยในการเร่งโตพืชของเราได้นะครับและอีกอย่างนะครับที่สำคัญมากๆเลยพี่แจ็คเขาจะชอบแตกต่างกันออกไปนะครับในทุกๆ1ชั่วโมงพี่แจ็คเขาจะเปลี่ยนพืชไปเรื่อยๆนะครับว่าเขาต้องการอะไรซึ่งตอนนี้เขาต้องการเกี่ยวกับ flower เราก็ต้องมาเก็บ flower นะครับหลักๆนะครับพี่คัตโตะได้แยกมา3โซนนะครับโซนนี้ก็คือเป็นเกี่ยวกับ flower ทั้งหมดเลยแล้วก็โซนนี้เป็นเกี่ยวกับพืชที่มีหนามนะครับโดยจะเลือกปลูกเป็น Serenity Berry แล้วก็เป็น dragon fruit นะครับหรือว่าจะเป็นแคคตัสก็ได้นะครับหรือว่าเป็นทุเรียนก็ได้นะซึ่ง2อย่างนี้ก็อยู่ในพืชที่มีหนามนะครับรวมไปถึง Nectar Thorn ก็เป็นพืชที่มีหนามเหมือนกันนะครับแล้วถ้าเกิดใครที่เอ้ยพี่แล้วพืชที่มีหนามคืออะไรอย่าลืมนะครับทุกคนก็ไปดูที่พี่แจ็คว่าพี่แจ็คต้องการอะไรแล้วก็สามารถ search ได้เหมือนที่ search กูก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็โซนที่3นะครับก็คือโซนแบบว่าไม้ยืนต้นหรือว่า woody นั่นเองครับนี่อยู่ตรงนี้เลย ปลูกหลักๆก็เป็นโกโก้นะครับแล้วก็เป็น mango แล้วก็เป็น moon mango นะครับเป็นพืช เป็นสลับพืชยืนต้นนั่นเองเอาล่ะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถ เก็บได้เลยทุกคน Orange Tulip นะเดี๋ยวจะเก็บ Orange Tulip ไปให้หมดเลย เพราะว่าเราปลูกเยอะ <laughs> โอ้ปลูกง่ายโตไวแถมได้ lucky มาอีกนะครับเป็น seed ดีๆ ได้จากต้น Orange Tulip นะครับแล้วหลังจากนั้นเราไม่พอเราก็สามารถใช้ Serenity เลยนะครับถ้าอยากให้ดีกว่านี้ให้ทุกคนปล่อยเป็นมดม่วงด้วยก็ได้นะครับระหว่างเก็บมันก็จะได้ double เข้าไปอีกนี่บอกเลยว่าดีมากๆนะครับแล้วก็ปล่อยเซตสัตว์เลี้ยงนี้ในการเร่งเติบโตนั่นเองครับหลังจากที่เราเก็บผลไม้เสร็จหมดแล้วนี่นำกลับมาหาพี่ตรงนี้เลยบอกเลยว่าเราสามารถปลดล็อก9ระดับได้อย่างแน่นอนครับอย่างรวดเร็ว เห็นไหมครับทุกคนรอบเดียวได้มา367แต้ม แป๊บเดียวเราได้แน่นอน900แต้มครับระหว่างนี้ก็รอให้พี่สามเขาและก็พี่กบเร่งโตนะครับซึ่งหมวดหมู่ของ flower ค่อนข้างที่จะออกดอกไวนะครับนี่ใช้ basic เร่งช่วยก็ได้สำหรับคนที่รีบนะอ่ะทุกคน2วิมาดูว่าพี่สามเขาจะชนต้น Serenity ให้เราไหม เริ่มแล้วครับมาแล้วตัวเล็กมาแล้วทุกคนตัวเล็กมาแล้ว <laughs> มากับชื่อว่าเดโกอุ้ยมากับพร้อมกับพี่ใหญ่เลยตุ้มอู้4ตัว ชน4ตัวเห็นไหมครับทุกคนแป๊บเดียว4ตัวตุ้ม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  โอ้ชนกันโหดมากเห็นไหมครับตอนนี้ก็เติบโตสามารถเก็บเกี่ยวได้แบบเรื่อยๆแล้วครับนี่เลยทุกคน <laughs> ดีมากครับหลังจากที่เราให้สัตว์เลี้ยงพี่กบฟ้าแล้วก็พี่สามเขาแดงในการเร่งโตนะครับเซตต่อไปในการเก็บเกี่ยวแล้วก็สลับมาได้เลยครับตามที่เราได้เซตไว้นะนั่นก็คือพี่มดม่วงนั่นเองครับตอนนี้จะใช้ทั้งหมดในการ7ตัวนะครับพี่มดม่วงมีโอกาสได้ติด lucky หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวผลไม้นั่นเองนี่ทุกคนเราก็เริ่มเก็บเซเลตี้นะครับมาดูว่าจะติดไหมเห็นไหมครับทุกคนติด lucky นะครับเราได้ผลฟรีมาทั้งหมด5ผลละ ระหว่างนี้ก็เก็บได้มาประมาณนี้ทุกคนถ้าเกิดดอกไม้เต็มต้นเราจะได้เยอะกว่านี้นะแต่ว่าตอนนี้เติบโตไม่ทันละ เราก็ทำการกด feed all ไปเลยทุกคนได้มาเพิ่มทั้งหมด82แต้มนะครับเราก็ทำแบบนี้วนไปซ้ำๆเรื่อยๆบอกเลยว่าแป๊บเดียวแล้วก็หลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็สลับมาเซตพี่สามเขาแดงแล้วก็พี่กบนะครับหลังจากนั้นเราก็รอ cooldown ในการเติบโตนั่นเองถ้าเกิดทุกคนมีต้น ไลแลกทุกคนก็ปลูกได้นะครับหรือว่าแนะนำว่าให้ปลูกเยอะๆเลยซึ่งตอนนี้เรามีแค่ต้นเดียว <laughs> ตอนนี้เราได้706แต้มแล้วนะครับเราขาดเพียงแค่194แต้มนั่นเองครับมาดูกันว่าทั้งกระเป๋าเราจะถึงไหมครับมาดูกันทุกคน3 2 1ใส่เข้าไปครับรดน้ำตูมนี่ไงเสร็จแล้วโอ้โห <laughs> ต้นยังใหญ่นี่ครับเสร็จแล้วทุกคนเรามีเวลาเพียงแค่20นาทีนะครับในการขึ้นไปซื้อของด้านบนนะครับหลังจากนั้นนะครับ20นาทีผ่านไปต้นถั่วยักษ์ก็จะเน่าแล้วก็สลายลงนะครับเราก็ต้องทำวนๆซ้ำๆไปเรื่อยๆนะทุกคนทุกคนสามารถ teleport ได้นะครับถ้าทุกคนปลดล็อกประมาณ9ครั้งนะแต่ว่าตอนนี้ผมเหลือปลดล็อก1ครั้งแล้วโอเคเดี๋ยวพี่คัตโตะขึ้นไปให้ดูนะครับ เราไม่มีที่ teleport เราก็ทำการ <laughs> เดินขึ้นไปแบบนี้ได้เลยแต่ว่าข้อดีของการเดินขึ้นนะครับ เราก็จะได้เก็บของ reward แบบนี้เลยมีลุ้นของดีนะครับได้ตั้งแต่ reclaimer ไปถึงแบบว่าของดีๆไข่หรือว่าปุ๋ยใส่ต้นไม้เลยนะครับ พี่คัตโตะก็เคยได้แบบปุ๋ยด้วยนะครับเป็นถังปุ๋ยนั่นเองนี่ได้เป็น godly sprinkler ทุกคนมันของดีมากนะครับไม่ใช่ของแบบว่ากากๆเกลือๆนะ ทุกคนก็พยายามเดินมาระมัดระวังหน่อยนะครับไม่งั้นก็จะพลาดตกเหมือนเมื่อกี้ <laughs> บอกเลยนะครับว่าสูตรในการปั๊มต้นถั่วยักษ์นะครับในการเร่งโตนั้นไม่ยากนะครับทุกคน เพียงแค่แบบว่าเราเตรียมเอ้ยทุกคนเห็นปะได้ไข่มา1ฟอง เพียงแค่ทุกคนเตรียมพืชที่แบบว่าพี่แจ็คต้องการนะครับแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงในการเร่งโตหน่อยแค่นั้นก็ชิลแล้วครับ นี่ได้เป็น small trade ด้วยครับเอ้ยเหมือนว่าเราจะพลาดมา1นี่ตรงนี้เลย ได้เป็น seed pack นะครับของดี หรือว่าขึ้นตรงๆได้ก็ได้นะครับทุกคน นี่สามารถขึ้นตรงๆนี้ได้เลยมันก็จะไวกว่านิดนึง <laughs> ถ้าเกิดใครขี้เกียจขึ้นแบบว่าตามบันไดเก็บของนะก็สามารถขึ้นตรงนี้ได้เลยแล้วก็ขึ้นมาด้านบนก็จะมีให้เราเก็บ reward นะครับ เหลืออยู่4ครั้งนะครับเพื่อที่ unlock แล้วก็มาหาพี่ใจแอนนั่นเองครับลุงใจแอนด้านบนก็จะมีของขายให้เรานะครับถ้าเกิดทุกคนปลดล็อกทั้งหมด7ครั้งนะครับก็จะสามารถซื้อเป็นสัตว์เลี้ยงที่เป็นต้นไม้ยืนได้หรือว่าต้นไม้กลายเป็นคน <laughs> ไม่แน่ใจนะครับทุกคนก็สามารถหาขึ้นมาซื้อได้เลยนะนี่ก็จะมี seed pack หรือว่าไข่นะครับแล้วก็เป็นมนุษย์ต้นไม้นั่นเองทุกคนแต่คล้ายๆกับแครอทนะครับน่าจะเก็บแล้วหายเลยนะ หลังจากที่ขึ้นมาแล้วนะครับเอ้ยทุกคนแบบว่าไม่มีของที่ต้องการก็สามารถรีได้ครับรีก็จะประมาณ 500,000แล้วก็ราคาก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับโอ้โหรีครั้งเดียวทุกคนได้ของดีมาเยอะมากนะครับได้เป็นเมลอนใหม่ด้วยราคา4ล้านนะครับซื้อมาเลยแล้วก็เป็นปุ๋ยนะครับปุ๋ย silver ซื้อมาเลย1ล้านแล้วก็เป็นของตกแต่งสวนก็ซื้อมาเลยทุกคนไหนๆแล้วก็รีละหมดเงินไป 500,000ครับแล้วก็กดรีครั้งหนึ่งไข่มายังไข่ยังไม่มานะครับตอนนี้ไข่ยังไม่มาทุกคนโอเคงั้นรีไปอีกครับมีไข่มาไหม โอ้โหรีไป 3-4 ครั้งแล้วไข่ยังไม่มา บ้าไปแล้วทุกคน มีมาไหมไม่มา โอ้โหไข่ยังไม่มา <laughs> รีอีกไปที40ล้านทุกคนไข่มาไหมไม่มาครับมาแต่ปุ๋ย silver โอ้โหเราหมดตังไปจะพันล้านแล้วรีไปอีกไม่มานะครับไข่เป็นอะไรที่แบบมายากมากทุกคนบอกเลยว่าอัปเดตนี้เปลืองตังค์ที่สุดแล้วครับอ่ะรีไปอีก เรียบร้อย ไข่มาไหมไข่มาหรือเปล่า3 2 1ไม่มา ทุกคนรีไปอีก 1.1 billion ไม่มานะครับก็นั่นแหละครับดวงนะทุกคน <laughs> ก็อยู่กับดวงมาครั้งสุดท้ายละ 3.3 billion ตุ้ม นะครับก็นั่นแหละครับทุกคนก็ดวงใครดวงมันเนาะ <laughs> อ่ะทุกคนตามนี้ได้เลยนะครับทุกคนก็จะสามารถ teleport ด้านบนได้เหมือนกันนะครับเพื่อ warp ไปอีกจุดหนึ่งนะครับแต่ว่าต้องปลดล็อกให้ได้ทั้งหมดประมาณ9ครั้งเลยนะครับตอนนี้ผมก็เหลือปลดล็อกอีก1ครั้งแล้วนะครับนี่ครับทุกคนสูตรก็ทำง่ายๆนะครับเพียงแค่มีพี่กบแล้วก็พี่สามขาวแดงแล้วก็เป็นพี่มดนะครับใครที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้วขอให้ทุกคนโชคดีได้ไข่แบบว่าโหดๆเลยนะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงสุดเทพตัวนี้เลยนะครับฝากกดติดตามให้คาร์ทโตะเกมมิ่งด้วยครับแล้วมาเจอพี่คาร์ทโตะในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย